ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง NortrolGamer และมาอยู่ในเกม Dead by Daylight แหมพูดทีนี้ก็เข้ากันเลยนะ ผมยังไม่ได้ทันกดเริ่มเลย อ่าอย่าบอกนะโมลิ อ่าไม่ใช่นะครับ คาดเดาว่าเป็นตัวกระต่ายนะ ถ้าเป็นตัวนี้ นะ ก็ วันนี้นะผมลงสายลงคลิปสายหน่อยเพราะว่าตอนเช้าผมไม่ว่าง แล้วตอนเช้าผมก็ลองอัดไปเที่ยวทีนึงแหละมัน fail นะฮะผมก็เลยมาอัดตอนนี้ เออตอนนี้เลย นะครับ อืม ตอนนี้ผม rank แปดแล้วนะครับ ถ้าผมชนะตอนนี้คือผม rank เจ็ดนะฮะ แต่ก็อยากขึ้นนะเนาะ ไปเราไปเล่นกันเลย ผมขอเปิดแอร์หน่อยนะท่านผู้ชมเพราะว่า ผมร้อนมาก ไปด่านนี้ด้วยกุหลาบที่จืดจาง ด่านอะไรวะ อ๋อ ด่านตัวอ้วกเหรอ เฮ้ยด่านนี้ไงที่ผม fail เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมจะต้องทำมันให้ได้ เฮ้ยทำไมเพื่อนมันคลานเร็วจังวะ มันเอา perk นั้นมา เพื่อนเอา perk อะไรมาทำไมมันคลานเร็วจัง ผมใช้เดจาวูมองเครื่องนะ มาแล้วมันมาแล้ว โอ้นี่ว่ะท่านผู้ชม ตัวอะไรนะ ตอนนี้ perk ผมยังกระจอกอยู่นะ อ๋อคนนี้มีด้วยเหรอทำไมผมไม่เห็นในเดจาวู ผมเงียบมากเลยเมื่อกี้ จบแล้ว น่ะเพื่อนโดนละไนท์ได้โดนละ ฮ่าแมงมุมขึ้นด้วย แสดงว่าถ้าโดนโมแลนล่ะ ได้เวลาโรเลโรเลเครื่องนี้แล้วมันใกล้เสร็จแล้ว อ๋อเมื่อกี้มันสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะท่านผู้ชม โอ้โหล้มตรงนั้นด้วย ตอนนี้แหลกมากไม่รู้เป็นไรนะ อุ้มไหมไม่อ๋ออุ้มโอเค เดจาวูนี่มันดีจริงๆ ผมว่าถ้ามีใน basement ผมก็ เฮ้ย ว้าวเพื่อนซ่อมไว้อยู่ เรามาเอาแต้มฟรีกับเพื่อนกันเถอะ อืมทำไมแหลกจังเกิดอะไรขึ้น ทุกทีก็ลื่นนะ อ้าวใน basement อ๋ออยู่นี่ เฮ้ยเขามันกระโดดเสียงดังเกิน ได้เวลาช่วยเพื่อนแล้วล่ะผมว่า เฮ้ยมันช่วยกันแล้ว ผมก็เสียวมากเลยนะ นั่นไง อ๋อ สวย <laughs> วิ่งไปประจะพอดีเลยประจะคืออะไรวะ ผมน่าจะโดนว่ะ เฮ้ยช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ยช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ยน่าจะช่วยได้นะ อ๋อใครช่วยวะ เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น จังหวะนี้แหละเพื่อนจุกอยู่ เอาให้ได้มากที่สุดอะท่านผู้ชม เพื่อนเราจะพยายามเล่นบนบ้านฟ้านะ บ้านฟ้าหรือเบ็ดเมนวะเบ็ดเมนวะ ยังมีไม้อยู่นี่ไม้ยังไม่โดนตีอ๋อ อ๋อเพื่อนโดนแทน ถ้ามันมาผมก็วิ่งเลยนะเพราะผมได้แต้มแล้วแค่มาเอาแต้มเฉยๆไม่ได้เอามาอะไร อุ้ย อุ้ยผมได้ยินเสียงมันคูเหมือนเสียงโตเลย เพื่อนเล่นนานๆนะ เล่นนานๆเลยเล่นไปชั่วโมงเลยเพื่อน ผมบวกห้าสิบแล้ว เฮ้ย มัน มันไอ ซุปเปอร์ไซย่าร่างสองแล้วท่านผู้ชม มันตัวเริ่มแดงแล้ว เฮ้ยถ้าผมทำเสร็จผมต้องรีบวิ่งเลยนะ เพื่อนตำแหน่ง เอ่อมันไปอยู่ไหนกันหมดวะ ผมไม่ได้ยินเสียงหัวใจนะจังหวะนี้ บริง เฮ้ยเสียงมันใกล้จัง โอ้ อ๋ออยู่นู่น ได้อยู่ ไปแขวนไกลๆนู่น อย่ามาแขวนตรงนั้นไม่เอา ผมมันสายซ่อมผมไม่ได้ใส่จู ด้านล่างเลย อ่าไอตัวด้านบนโดนละ ผมขี้ขลาดท่านผู้ชมผมไม่กล้าไปช่วยมันว่ะ หรือว่าจะ มันเฝ้าขนาดนี้ เฮ้ยสวยอ่ามันวิ่งกลับไปแล้วสวยสวยสวยจะได้ซ่อมเสร็จ อืมโดนหนึ่งคน อ่านี่คือการเอาแต้มแบบรัวๆ แต่มันก็แลกกับการที่เราจะซ่อมเครื่องช้าขึ้น อุ้ยเกือบไม่ทันแล้วรู้อีกจิกเดียวนะผมว่าระเบิดแน่เลย อ๋อ คือสังเวยต่อชีวิต <laughs> ผมช่วยไม่ได้ว่ะ ผมกำลังเอาคะแนนไง มันหยุดไม่ได้ โอ้โหซ้ำสองเพื่อนเลย ซ้ำลอย แต่ครั้งเดียวเองน่ะทนได้นาน เอ้ยพลังหมดแล้ว มาดิ ได้ยินเสียงมันใกล้จังเลย เฮ้ยเจอแล้ว เสิร์ฟฮาคีแล้วท่านผู้ชม ไม่ปลอดภัยวะ เพราะมันอยู่ในเรือนั่นแหละในบนหน้าบนหน้า อุ้ยมีคนเข้ามา มันนะ เออ อืมแหวนสักที เฮ้ยแทงหลังว่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมอ่ะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนเป้าหมายด้วย ท่านผู้ชมไม่ต้องลำ จะล่อมาทำไม เฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน เฮ้ยสุดยอดไปเลย อืมแล้วแขวนตรงนั้น เห็นรอยเท้าผมไหมเนี่ย ไม่เห็นนะ ผมต้องรอมันไปก่อนอะ เฮ้ยเพื่อนวิ่ง อะไรกัน เฮ้ยเฮ้ยจะเพิ่งช่วยกันตอนนี้ดิ มันเฟสสามแล้ว หลังจากนี้มันจะตีทีเดียวตายแล้วนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ แล้วก็ได้โอกาสได้ซ่อมนะ นี่แหละ ที่ผมรักเดดบาร์นะฮะ แล้วก็ ผมจะสอนวิธีอันนี้นะครับก็คือถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมไม่มี perk อ่า เงียบงันนะฮะถ้าท่านผู้ชมวิ่งไปเข้าไม้แบบวิ่งกระโดด shift กด spacebar เข้าตู้นะ มันจะทำให้ฆาตกรได้ยินเรานะ เพราะว่าเครื่องนี้ยังไม่เสร็จอะ แทงหลัง หมดแล้ว ตาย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  มาไหมเนี่ย เฮ้ย ผมว่าได้เวลาล้างแล้วอะ ผมบังเอิญมาเจอพอดีนะตอนแรกๆผมไม่เจอนะ หวานไก่ เพื่อนโดนไล่อยู่นะ เดี๋ยวผมโดนวะอ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อืมก็ได้ ก็เล่นได้ เฮ้ยผมเจอหลุม ว้าว แล้วเพื่อนตายให้หมดตายให้หมด ผมเจอหลุมแล้ว ผมจำไว้นะว่าบนหลุมอยู่ตรงนี้ โอ้เครื่องนี้ยังไงไม่เสร็จอะดูทรงละ มันจะแปลงร่างได้อีก โอ้โห ผมโดนแล้วอะ เอ้าเขาตีโดนได้ไงวะ นึกว่าตีไม่โดนมาโท เพื่อนช่วยต้องต้องช่วยเนาะ เฮ้ยตรงนี้มันแขวนไม่ได้แล้วมันแขวนเพื่อนไปแล้ว มีโอกาสดิ้นหลุดอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้ามันเจอตะขอก่อนก็จบ โอ้มาเจอก่อนปะ อันยายา ผมเฟสหนึ่งผมเฟสเล่เองไม่เป็นไรหรอกเครื่องอย่ามัวฮิวมาช่วยด้วย ไอ้อย่ามัวซ่อมเครื่องดีมาช่วยหน่อย เร็วเฮล ถ้าผมชนะตอนนี้นะผมจะเล่นอีกตาถ้าผมแพ้นี่คือผมจะออกแล้วก็ลบทิ้งนะครับ เฮ้ยมาอะไรเพื่อนแล้วมาช่วยหน่อยเฮล เฮ้ยมาเร็วๆ โอ้ยอย่างนั้นแหละชายไอ้ชายมาเร็ว ไอ้ชาย เออต้องต้องสะกิดเรียกอย่างนี้นะต้องต้อง I believe I can fly ขึ้นไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวทำเสร็จผมจะวิ่งไปบ้านบ้านตรงนั้นนะบ้านเล็ก ให้ผมก็ให้มันช่วยก่อนก็ได้ ถ้าว่าวว่าผม ช่วยคนอยู่อะไร โอเค โอ้โหเลือดผมมันเป็นตุ่มอย่างนี้เลยเหรอ เลือดโคตรอันนั้นเลย อุ้ย โทเทมไฟโทเทมไฟไม่ไหน มันต้องมีสองอันอะ แต่ผมจำได้นะว่าหลุมอยู่ตรงไหนเอ้ยร้อยเพื่อนตายหมดเลยไหม ผมว่าเป็นสูตรที่ดีนะ หรือว่าจะซ่อมแล้วออกเลย ตกใจหมดเลย โอ้ว่าแขวนเสร็จต้องแปลงร่างแน่ ไม่แปลงว่ะ โอ้ยแก้มตัวเอง ผมจำได้อะว่าหลุมอยู่ไหนอะ จำได้ก็จำไปสิประมาณนี้ รอเพื่อนตายให้หมดก่อน คืออ่าคนที่ชื่อว่ายูลคาลัน นั่นน่ะ มัน phase สุดท้ายแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ phase สุดท้ายหมดยกเว้นผมผม phase สองอยู่ ผมชนะลองโทเทมอันนี้โทเทมธรรมดานะท่านผู้ชมไม่ใช่โทเทมไฟ ถ้าเป็นโทเทมไฟมันจะมีไฟอยู่ด้านล่าง อย่างเงี้ยอันนี้คือการเข้าตู้แบบไม่มีเสียงนะฮะ ก็คือถ้ามีเสียงมันจะปั้งเลยแต่อันนี้ฆาตกรจะไม่สังเกตนะครับ แต่ถ้ากดชิปแล้วกระโดดออกมาคือได้ยินแน่นอน เพราะว่าใส่หูฟังอะไรก็ได้ยิน เฮ้ยเพื่อนใครโทเทมแล้วเอ้ยแค่นี้ก็ไม่มีอันนั้นแล้ว โนวันไม่มีแล้ว ใช่ไหมหรือว่ามีอยู่วะ แต่ผมอยากลงหลุมอะใครก็ได้เอาอันนั้นมาที ผมก็วนเวียนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว โอ้อีกาขึ้น ขอละเปิดกล่องหากล่อง โอ้โหโอ้โหเพื่อนแกะเพื่อน เพื่อนเปิดไว้ให้ด้วย เมื่อกี้ผมจู๊ได้โคตรทุเรศมากเลยนะตอนที่มันวนเมื่อกี้กลับไปกอดูใหม่ได้การจู๊ที่ทุเรศที่สุดในโลก จริงๆมันควรตีผมโดนนะตอนนั้นอะ แต่มันก็ตีทีหลังโดนด้วย เพื่อนอยู่ไหนกันหมด เออโดนละหนึ่ง ก็ดีดิจะได้ลงหลุม เสียงใกล้จัง เอ็มไปแล้วไปละ เฮ้ยอย่าปิดตู้เร็วอย่าปิดตู้แรง อุ้ย ว้าไม่น่าเลยมันมันรู้อยู่แล้วแหละว่าผมอยู่ในตู้น่ะ ต้องรีบกดนะท่านผู้ชมเพื่อนอยู่โอ้เพื่อนไปลงทำอะไรตรงนั้นอ่ะ แผนข้างหลุมพอดีเลยครับ อยากผมเห็นหลุมไหมท่านผู้ชมหลุมมันอยู่ตรงนั้นแหละ เฮ้ยเฮลเพื่อน ไม่ช่วยไม่ได้แล้วนะ เพื่อนไปแล้วมันไปแล้วเพื่อน ผมน่าจะเอากุญแจแดงมาตอนแรก ผมน่าจะเอามานะแต่ผมมันลืมเอามา อืมต้องกดหลุดว่ะ อย่าอย่าจักกะเล่ท่านผู้ชมอย่าอย่าจักกะเล่ เฮ้ยโดนไล่คนนึงแล้วมาช่วยอีกคนนึงดิ คิดอะไรอยู่ เฮ้ยอย่าลงล่อมาอย่าล่อลงมา เฮ้ยผมตายดิอย่างเงี้ย นี่ผมก็ตายดิ ผมว่าแล้ว โอเค ผมได้เวลาชักปลั๊ก ผมได้เวลา อ่า ลบเกมทิ้งแล้วท่านผู้ชม ฮ่า อ่า ไม่อุ้มว่ะ ได้เวลาลบทิ้งแล้วจริงๆครับ ผมจะไม่ ผมจะไม่เล่นอีกเลยนะถ้าผมแพ้น่ะ ผมจะไม่อ่าลง YouTube อีกเลยนะ คลิปนี้ เอ้ย ไม่ใช่ลง YouTube แบบ อ่า อันนี้นะ ซึ่งผมจะไม่อัพ อ่า เกมนี้ลง YouTube อีกแล้วเนาะ ถ้าผมแพ้ ลาก่อน Dead by เลยนะ uninstall เลยนะไอ้เพื่อนเฮล มันกลับมาดูที่ หมุนทัวร์น่ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าอุ้มดิ ก็ปล่อยปล่อยตายไปเถอะ อ่า อันสตอเดทบาเดไล ฮ่าลาก่อนท่านผู้ชม โอ้